สวัสดีครับ พบกับช่องโกโก้จันทร์นะครับ วันนี้นะครับเป็นภารกิจ ยามว่างเนาะ นะครับ ในสวนโกโก้จันท์ ปกติแล้วเนี่ยลุงหน่องกับครอบครัวเนี่ยจะตื่น ถ้าเป็นวัน ทำงานหรือวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะตื่นประมาณ ตีห้านะฮะแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะตื่นประมาณหกโมงเนาะ กิจกรรมแรกที่เราจะทำของครอบครัวเนี่ย ก็จะเริ่มจากการที่เราจะวิ่งออกกำลังกายนะรอบๆสวนเรา นะครับวิ่งกับลูกชายนะครับลูกชายเนี่ยลูกชายนะครับอ่ะเรามาวิ่งกัน การวิ่งตอนเช้าของเราเนี่ย เราก็จะสังเกต งานที่ต้องทำในวันนี้ไปด้วย นะครับว่า เอ๊ะมีตรงไหนบ้างที่เราต้องทำเป็นพิเศษมี หญ้าตรงไหนยาวเราจะต้องมาตัด หรือมีกล้วยตรงไหนที่มันสุกแล้ว นะครับที่เราต้องมาต้องมาตัดไปขายอย่างกล้วยก่อนนี้เนาะเราก็จะเห็น กล้วยสุกแล้วนะครับ หัวปลีเนาะ กล้วยหลายเครือเริ่มสุกนะฮะ ก็จะเห็นว่าก็เริ่มสุกแล้ว ครับ นี่กล้วย เห็นไหมเริ่มสุก นะครับนี่ เห็นไหมฮะสุกแล้ว เราเดิน แล้วเราก็จะเห็นนะครับ โอเค เราจะวิ่งต่อนะครับ สังเกตว่าถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ย ดอกหญ้านะฮะหญ้าที่เรา ที่งอกออกมามันจะออกดอกหมดเลย ก็เป็นวิวอย่างหนึ่งเนาะ ที่สวยนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงก็คือ ผมก็ต้องดูเรื่องเรื่องของ ไฟนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ย หญ้าพวกนี้จะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะเราต้องระวังเรื่องไฟอย่างดี นะครับก็ โดยเฉพาะสวนที่อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆถนนเนี่ยต้องระวังในเรื่องของ ไฟที่จะเข้ามาในสวนเนาะจะต้องทำ เรียกว่าแนวกันไฟนะ เพราะว่า ก็อันตรายนะครับจะต้องทำให้มันเตรียนที่สุดอย่างน้อย เกือบสิบเมตรนะครับจากแนวถนนจะต้องไม่มี อย่างนี้นะ เราจะเห็นว่า เราจะวิ่งขึ้นเนินไปเนาะ จริงเส้นทางเนี่ยถ้าคน ชอบออกกำลังกายเนาะชอบปั่นจักรยานเนี่ย การเป็นเนินนี่ก็คือถือว่าเป็นความ challenge เลยแหละ นะครับของ ของเพื่อนๆที่ชอบ ชอบปั่นจักรยานขึ้นภูเขา นะครับโอ้โห มา ปลูก ไม้รอบๆนะอยากปลูกเป็นต้นสน รอบๆแนวไว้นะครับ อยากให้ตรงนี้มันเป็นมองเหมือนเมืองนอกเลย นะครับมีต้นสนสวยๆเรียงกัน นะครับอยู่ในแผนของปีนี้ครับ เดี๋ยวเขารอรอหน้าฝนเดี๋ยวเราซื้อต้นสนมาปลูกกัน นะครับ พื้นที่ของของเป็นเนินเขาเนาะ มันก็จะมีขึ้นเนินลงเนินตลอด นะครับเหมาะสำหรับผู้ขับ เอ ที วี มาก เลยนะครับ <coughs> ตรงนี้ตัดหญ้าแล้วมาถึงตรงนี้แล้ว ก็จะเรียบนะวิ่งได้ สะดวก นะครับ มาถึงแปลงนี้เนาะเราก็จะวิ่งจนถึง ขึ้นเนินอีกครั้งหนึ่งเนาะ นะครับก็จะ นี่เราทำทาง บายพาสเข้าไปในสวนเราอีกทีนะตกแปลงนี้เนาะเห็นทางบายพาสเข้าไปไหมแต่วันนี้เราไม่วิ่งฮะเราวิ่งทางนี้ ก็จะไปเจอสวนผลไม้ ดูวิวนิดนึง วันนี้แสงไม่ค่อยดีนะ มาเร็ว ผมว่าผมชอบตรงนี้ที่สุดเลย ถนน ตรงกลางเนี่ย ก็จะมีภูเขา เหมือนในภาพวาดเลยครับ มันสวยมากๆกลับมาถึงบ้านนะครับ ภารกิจที่สองของลุงหน่องหลังจากที่เรา วิ่งรอบสวนแล้วนะในฝั่ง ฝั่งตัวบ้านเนาะ จริงเราเหลืออีกฝั่งเนาะเราไม่ได้วิ่ง ทางมันจะไม่ได้น่าผจญภัยเหมือนกับ